พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่หนึ่งนะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยมีสองฤดูก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝนต่อมาเมื่อครั้งถึงรัชกาลที่สามก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้ข้าสร้างเครื่องทรงชุดที่สามคือเครื่องทรงฤดูหนาวขึ้นครับและ พิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในฤดูหนาวนั้นจะเปลี่ยนกันในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองครับเหรียญนี้เป็นเครื่องทรง พระแก้วมรกตที่ทรงเครื่องฤดูหนาวครับเหรียญเป็นทองคำนะครับออกจากวัดบวรแล้วก็ทำเป็นซุ้มเรือนแก้วประดับเพชรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ งดงามมากๆเลยครับ ทรงคุณค่าอย่างยิ่งครับ